อยากขี่มอไซค์ที่นี่มาก อยากวัดความแบบ ความกล้าหาญของตัวเอง It's 499. You guys can do a credit card as well. You guys can pay by the credit card or a card, up to you. อยากกินแบนหมี่ หิว
น่ากิน สั่งครับ
แต่ไม่เอาตับไก่นะ
เอาฮอค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ฟ้ากินแล้วนางจะได้ไลฟ์เอาใครอยากเห็นก็ดูเอา เขาอยากดูพี่ฟ้าค่ะ
บินบังไม่ให้ดูเสี่ยวก้าวมาก่อน
อ่ะถือคุณเธอถือกล้องเร็ว
ฉันกินนี้อยู่ แล้วโทรศัพท์ใครอ่ะ เขาอยากดูพี่ฟ้าค่ะ อะไร
ไป ย้ำนี่ย้ำนี่ โอ้โหเสยซะนึกว่าอยู่ไว้นี่ฮอกวอตส์
หนีไหม มา
499 499
ไม่เห็นพิมพ์เลยเนี่ย
499
ไม่เห็นพิมพ์เลยเนี่ย นี่แฟนๆมารอรับด้วยนะคะ
มีเมย์
มันมีใครเหลือเลย
499 499 499 499
499
พี่แชมป์อยากกินแป้งหมี่
เดี๋ยวสั่งให้ค่ะ
อยากกินแป้งหมี่อยากกินแป้งหมี่อยากกินแป้งหมี่
ฉันรับปวดหัวกับชาลอตเหลือเกิน
อยากกินแป้งหมี่อยากกินแป้ง
เอาเลยกูละเหนื่อย
499ไปอยากกินแป้งหมี่อยากกินแป้งหมี่อยากกินแป้ง
ก็บอกว่าเดี๋ยวสั่งแก๊ปให้
อยากกินแป้งหมี่
โอ้โห
ห้องน้ำก่อน
ปวดหัวเลยไปไหน ทุกคนเราเข้าฮอลเดี๋ยวซ้อมเพลงแล้วนะเดี๋ยวไงมาอะไรให้ดูใหม่ นะจ๊ะ
499 499